ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Standing Freedom ครับ เที่ยวกางเต็นท์ตกปลาต้อง Standing Freedom ครับ วันนี้ครับภาคภูมิใจในการนำเสนอมากครับ วันนี้มาอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผมนะหมายเขาพระครับวิวสวยมากๆครับ หลังจาก 2 เดือนให้หลังมาครับ เราก็ไม่ได้ออกหมายตกปลาจริงๆจังๆเลยนะครับ เพื่อนๆนานาก็วันนี้ครับขอเป็นเลิกงามยามดีครับอีกวันหนึ่งในการมาตั้งแคมป์แล้วก็ตกปลานะ ก็วันนี้ครับมาในนามของตีทิ้งตีขว้าง Fishing Simply ครับในการ meeting กลุ่มนะดูครับว่างาน meeting นี้จะเป็นไงในกลุ่มก็ไม่เคยเจอกันเลยครับผมนะเป็นนี้เป็นครั้งแรกครับ meeting นะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ 4:30แล้วเดี๋ยวเรามากางเต็นท์ตกปลาที่นี่ครับ Standing Freedom ครับตีทิ้งตีขว้าง Fishing ครับผม
Set my heart afire.
โอ้โหแต้มแล้ว นี่ครับโอ้ครับผมก็มาแล้วครับปลากดเหลืองตัวแรกนะไซส์สวยเลยทีเดียวโอ้โหนะก็มีน่าจะมี7 ขีดอยู่ ประมาณนี้นะครับผมนะต้มยำกำลังแซ่บเลยครับผม 5:30ตัวแรกครับของทริปนี้นะเขื่อนป่าสักครับผมเขาพระครับหมาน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 ครับผมสวยเลย ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆพี่ๆนะทุกท่านครับผมก็ โอ้โหตื่นเช้ามาครับที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะวิวสวยมากๆหมายก็สวยครับผมนะวันนี้ครับลมเอื่อยๆครับผมเป็นนิมิตหมายอันดีนะ ว่าปลาเนี่ยน่าจะเข้ามากินอยู่นะเพราะลมไม่แรงนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะดีเลยทีเดียววันนี้ลมไม่แรงครับนะคลื่นลมไม่มี แสงแดดยามเช้าโอ้โหพระอาทิตย์ส่องสวยมากครับผมนะก็เมื่อคืนได้2แต้มครับผมนะตะโกกมาตอนเช้าครับ นะตอน 5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ได้ ปลากดนะครับนะกดเหลืองนะไซส์สวยเลยทีเดียว 6-7 ขีดเลยนะครับประมาณนั้นก็นั่นแหละครับผม2แต้มเมื่อคืนนะก็นับใหม่ครับผมนะก็มาแข่งขันในงานของตีทิ้งตีขว้างครับผมนะ Fishing Simply Meeting ครับผมนะ <laughs> ครับผมก็มาในงานนี้แล้วกันครับวันนี้ก็ครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานกันแล้วก็ไปดูบรรยากาศงานของวันนี้ครับผมดูสิว่า ตอนเช้านี้ครับผมนะ สามหน่อของ3ผู้ก่อตั้งของตีทิ้งตีขว้าง Fishing Simply นะครับผมนะว่ามากันหรือยังแล้วเขาทำอะไรกันอยู่นะหน้าตาเขาเป็นยังไงหล่อเหลาเอาการขนาดไหนครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ Standing Freedom ครับผมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผมเขาพระ ครับผมตอนนี้มาพบน้าเอ๋อีก1ใน3คนผู้ก่อตั้งกลุ่มครับผมนะนี่เลยตีทิ้งตีขว้าง Fishing Simply ครับผมนะก็1ใน3ที่จัดงานวันนี้ขึ้นมาครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แกกันนะ สวัสดีครับน้าเอ๋สวัสดีครับผมโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมนายเอกครับตีทิ้งตีขว้างครับ ก็หมายนี้เป็นหมายเขาพระครับ ท่านใดสนใจหมายธรรมชาติแถวเขื่อนป่าสัก บริเวณวัดเขาพระมาได้ครับ
น้าเอ๋ครับเหตุผลที่จัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาแล้วก็ ความคาดหวังของการจัดกิจกรรมนี้ น้าเอ๋คิดว่ายังไงครับผม
ก็ครับ ก่อนอื่นก็ เขาบอกว่าตั้งกลุ่มนี้ก็คือหนึ่งก็มีใจรักการตกปลาด้วยกันครับ ไม่ว่าหมายธรรมชาติ หมายบ่อ หรือว่าหมายไหนๆก็ตามครับ
ให้มาพบปะกันใช่ไหมครับผมแลกเปลี่ยนทัศนคติในการตกปลาแลกเปลี่ยนความรู้กันใช่ไหมครับน้าเอ๋
ใช่ครับใช่ใช่ อืม ใช่ครับใช่ครับ
แล้ววันนี้น้าเอ๋เตรียมอะไรมาบ้างครับผมกับข้าวกับปลาอะไรบ้าง
ก็ วันนี้ก็เตรียมผักกะเพราครับ แล้วก็น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก น้ำดื่มเครื่องดื่ม ครับ เตรียมมาให้นาๆที่มาตกปลาแถว วัดเขาพระเขื่อนป่าสักนะครับ ก็ถ้านาๆท่านใด ว่างเว้นหรือเนี่ยดูคลิปนี้ก็ตามมาได้ครับ กิจกรรมตกปลาครับ มีรางวัล10รางวัล
10 รางวัล
10รางวัลตอนนี้มีนายเอก แพสามน้าใจดีครับ ให้รางวัลใหญ่มา ก็คือแพ1วัน1คืนครับ
โอ้โห
รางวัลใหญ่วันที่1ครับ วันที่2ก็ รอบหมาป่า3 4 5ก็รอบสปินสปิวครับป้าเหยื่อแล้วก็สายเอ็นครับ ประมาณนี้ครับ
แล้ววันนี้มีผู้ร่วมเข้ากิจกรรมไหมครับกี่คน
ตอนนี้ก็จะมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็10กว่าแล้วครับ
ครับผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มตีทิ้งขว้างไปแล้วนะครับผมก็มีความยินดีครับที่ได้เข้ามาในกลุ่มนี้ยังไงก็ขอบคุณนะเอ๋มากๆครับที่เชิญผมเข้ามาร่วมกลุ่มนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
ครับผมแล้วก็มาถึงอีกท่านหนึ่งครับผมนะที่มาร่วมกิจกรรมนี้ครับน้ารบครับผมสวัสดีครับน้ารบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนารบนะครับ ยินดีที่ได้เข้ากลุ่มตีทิ้งตีขว้างนะครับแล้วก็เป็นน้องใหม่ ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับ น้าๆพี่ๆน้องๆในกลุ่มด้วยนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับน้ารบสวัสดีครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาร่วมกิจกรรมตีทิ้งตีขว้าง
ครับขอบคุณครับ
Fishing Simply Meeting นะครับโอ้โหผมไม่สุดยอดจริงๆคิดได้ไงวะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นาท่านอื่นต่อครับนะครับนี่ครับถัดมาครับ นะน้าอ้นครับผมสวัสดีตอนเช้าครับน้าอ้นครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าอีกรอบหนึ่ง
ครับผมน้าอ้นก็เป็นหนึ่งใน3คนนะครับผมนะผู้จัดตั้งนะครับผมกลุ่มทีมงานตีทิ้งตีขว้าง Fishing Simply Thailand มา Simply
Simply Fishing
<laughs> มาจากไหนวะ <laughs> นะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งใน3คนในการจัดงาน
ทีแรกก็คาดหวังว่าจะมีคนมาร่วมเยอะ แต่พอดีอาจจะติดธุระกัน อาจจะมีติดงานด่วนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่คนตกปลาย่านนี้ก็จะทำงาน ในโรงงานอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็จะหยุดก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์ เราอาจจะผิดพลาดไปเรื่องกำหนดวัน
อ๋อครับผมวันเสาร์
ที่เป็นวันเสาร์
นาๆที่อยู่โรงงานอยู่เอกชนเขาไม่ได้หยุดวันเสาร์กันเนาะ
ใช่ อาจจะลางานไม่ได้
เขาหยุดวันอาทิตย์กันส่วนมากอันนี้จริงครับอันนี้เรื่องจริงนะ
ใช่ใช่ ต้องขอโทษด้วย
ครับผม
ที่อาจจะไม่คึกคักเท่าที่ควร
จากเดิมนัดเป็นร้อยนะครับเป็นร้อยกว่าชีวิต
เดี๋ยวฝากทีมงานตีทิ้งตีขว้างครับ เดี๋ยวบ่ายๆคงมีงานส่งกันครับ
ครับผมครับขอบคุณนะวันมากครับผมครับไปครับเราไปกันต่อครับ สำหรับคนนี้ครับผมนะก็เป็นอีกคนที่ขาดไม่ได้ครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนกิจกรรมกลุ่มของวันนี้ครับผมนะนายเย็ดยืนเยอะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยตัวจริงหล่อมาก
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณ อ๋อ
<laughs> ครับผมวันนี้นายเย็ดได้มาร่วมกิจกรรมด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมนี้ด้วย
ก็ไม่เชิงครับก็คืออยากช่วยอยากมาร่วมทริปด้วยนะครับ
อ๋อครับผม
ก็คือนายเยสก็ดีใจนะครับและก็ขอขอบคุณทีมงานตีทิ้งตีขว้างนะครับที่ให้โอกาสนายเยสได้มาร่วมทริปครั้งนี้ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้มาเจอกันมาพบกับทีมงานตีทิ้งตีขว้าง
ครับ
ทุกท่านน่ารักมากครับผมประทับใจเลยครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับนายเย็ดก็เอา ของนะครับผมนะเหยื่อที่นายเย็ดทำเองนะ
ใช่
นายเย็ดยืนเยอะนะครับเนาะ
ครับยืนเยอร์ไทยแลนด์นะครับสูตร 2
ครับผม กินแล้วครับกินจัดจะเลยครับผมนายเย็ดครับผมเหยื่อดีไม่ดีดูเอาเองครับผมนะโอ้โหนี่ ได้ครับได้ครับ
ถือว่าไซส์สวยนะครับ
อ๋อ สวยๆครับสวยๆครับ
ไซส์สวยนะครับผม
นี่ครับผม
ประมาณฝ่ามือเนาะ
เหยื่อเขาเจ๋งจริงนะครับนะชุบแวมเหยื่อตัวนี้ครับผมที่ได้ตัวเมื่อกี้นี้
ลองครับ ครับผม เรียกว่ายืนเยอร์ริมสระนะครับตัวใหม่น้องใหม่ล่าสุดนะครับในวงการตกปลาในวงการ fishing นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับและอีกอย่างก็คือพิเศษนะครับราคา3ถุงร้อย
โอ้
3ถุงร้อย
35 3ถุงร้อย
ถูกต้องครับ3ถุงร้อย ถ้าเป็นลูกค้าออนไลน์นะครับจะสั่งมากสั่งน้อยค่าส่งก็แค่50 บาท
โอ
สั่ง 20 30ถุงค่าส่งก็50
้
บาท
โอ้น้ำหนักเพิ่มราคาส่งไม่เพิ่มนะครับผม
ใช่ครับ50 บาท
แล้ววันนี้นายเย็ดยืนเยอร์ก็เอาเหยื่อมาแจกด้วยครับจะเป็นเหยื่อตัวนี้นี่ครับผมนายเย็ดยืนเยอร์ก็จะเอาเหยื่อนี้ครับมาแจกกับ
ตัวนี้สูตร2ครับยืนเยอร์สูตร2นะครับ
มาแจกนานาที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมเนาะทั่วเลยครับผมทั่วเขื่อนเลย
ครับผม เหมาะมากเลยกับหมายธรรมชาติแล้วก็บ่อตกปลาทั่วไปนะครับตัวนี้หมายธรรมชาตินี่ก็ผมว่าโอเคเลยนะครับอย่าง
โอ้
ตามแม่น้ำตามเขื่อนอะไรพวกนี้ครับเพราะมันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะ
ครับผม
กินข้าวเลย
ตัวอยู่แล้ว
ฝากไว้ด้วยครับผมกับยืนเยอร์ไทยแลนด์ครับเหยื่อทั้งสองสูตรเลยนะครับผม
สูตร 2 แล้วก็ริมสระนะครับน้องใหม่นะครับ3ถุง100นะครับถุงละ35
นี่
บาทอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผมฝากไว้ด้วยครับกับเหยื่อยืนเยอร์ไทยแลนด์ครับผมนะสูตร2นะครับผมก็แล้วก็จะเป็นสูตรริมสระนะครับผมนะก็ใช้ได้ทุกหมายครับผมทั้งหมายธรรมชาติทั้งหมายสระทั้งหมายมาบ่อเหมา ลองไปใช้กันดูครับผมนะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ลองซื้อกันไปใช้ครับผมฝากไว้ด้วยครับยืนเยอะครับผมของนายเยสครับผมยืนเยอะไทยแลนด์ครับผมไปครับมาอีกแล้วครับผมโอ้โห ครับผมแล้วก็ไปเดี๋ยวไปหาน้าเอกครับผมนะอีกคนหนึ่งที่มาร่วมกิจกรรมนี้ครับผมนะโอ้ยผมก็หมุนผิดหมุนถูกว่ะมาครับนู่นครับผมน้าเอกมาแล้ว น้าเอกครับผมสวัสดีครับน้าเอกสวัสดีครับครับผมน้าเอกครับผมน้าเอกเจ้าถิ่นที่นี่นะโอ้โหเดี๋ยวก่อนผมตื่นเต้นน้าเอกเจ้าถิ่นที่นี่ครับผมนะอยู่กับผมตั้งแต่เมื่อคืนครับน้าเอกครับ
ครับผม
น้าเอกถือว่าเป็นเจ้าถิ่นที่นี่เลยน้าเอกก็วันนี้ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมวันนี้เหมือนกัน
ครับ
ครับผมหวังว่าจะได้ปลาเลยครับวันนี้
ไม่ครับ
ไม่เลยเก็บเบ็ดเลยครับผมกลับบ้าน
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> อ๋อไม่ใช่ครับผมนะก็ มาตกถือว่าเอาบรรยากาศเนาะได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียส
ครับผม ครับ
เนาะ
ฝากแพด้วยครับผมแพสามน้าเขื่อนป่าสักครับวันนี้มีรางวัลครับผมรางวัลหนึ่งปลาน้ำหนักเยอะสุด
ครับผม
ก็ไปแพ1 วัน 1 คืนฟรีครับ
นี่เป็นผู้สนับสนุนรางวัลที่1นะครับผมนะ1 วัน 1 คืน
ครับ
ถ้าผมได้ให้ไปไหม
ไปได้เลยครับ
แต่ถ้าผมได้ถ้าผมไม่ไปล่ะได้ไหม
ก็ได้ครับ
<laughs> ก็น้าเอกครับผมก็ขอขอบคุณน้าเอกมากครับแล้วก็แพรสามน้าด้วยขอขอบคุณมากๆสำหรับ
ครับ ครับผม
รางวัลของกิจกรรมนี้ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับผมและตอนนี้ผมก็พามาพบกับน้านบนะครับผมนะ1
ครับผมครับ
ใน 3ผู้ก่อตั้งกลุ่ม ทีมงานตีทิ้งตีขว้าง Fishing Simply ครับผมแล้วก็1ในผู้ร่วมจัดกิจกรรมวันนี้ครับผมไปครับไปสัมภาษณ์กัน สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในฐานะที่นนบเป็น1 ใน 3คนผู้ก่อตั้งกลุ่มนี้นะครับผมว่าทำไมถึงก่อตั้งขึ้นมา
ครับ
คิดยังไงครับผมก่อ
ก็ ทีมงานเราจริงๆแล้วที่ก่อตั้งขึ้นมาเพราะว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันแล้วก็เพื่อจัดรวมกลุ่มการตกปลาสังสรรค์แล้วก็คุยเรื่องเหยื่อเพราะว่าปกติแล้วที่นี่เราก็ตกกันประจำอยู่แล้ว
นนบคาดหวังยังไงกับกิจกรรมที่จัดขึ้นวันนี้ครับผม
จริงๆแล้วเราไม่ได้มาคาดหวังอะไรเราต้องการเพื่อให้ทุกคนได้สามัคคีกันดีกว่าครับ ได้รู้จักกันได้สนุกสนานด้วยกันครับที่เราให้ทุกคนมาอย่างนี้คือ ให้ทุกคนได้รู้จักกันแล้วก็มาตกร่วมกันอย่างมีความสุข
ครับผมก็นั่นแหละครับผมนะ1 ใน 3คนนะครับผมถ้านานาท่านไหนนะครับผมมาหมายเขาพระที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผมเจอนานาทั้ง3คนนะครับผมก็สามารถมาปรึกษาแล้วก็ไม่มีเหยื่อนะก็มาขอนานาทั้ง3คนได้ครับผมนะ
ได้เลยครับได้เลยมาขอฟรีฟรี
ฟรีครับผม มีเหยื่อให้
ไม่มีคิดตังค์ครับ
นั่นก็นะนบนะครับผมนะเราก็ได้สัมภาษณ์กันไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าตรงนู้นมีผู้ร่วมกิจกรรมไหมแล้วเขาเข้าร่วมกิจกรรมหรือเปล่าเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นานาท่านอื่นที่มาร่วมกิจกรรมนะครับผมตีทิ้งตีขว้างครับผมสิมพี่ครับ ครับผมจากช่อง Standing Freedom นะครับสวัสดีครับน้าครับผมไม่ทราบว่าน้าชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อฟ้าครับ
น้าฟ้าครับผมน้าฟ้าทราบไหมว่าวันนี้ทีมงานตีทิ้งตีขว้างเขาจัดงานกันแล้วทราบไหมวันนี้
ผมไม่เห็นแต่อยู่ในกลุ่มตกปลาสระบุรีพี่ที่น้าแกโพสต์ไว้อะครับ
อ๋อแล้ววันนี้ได้เข้าร่วมกิจกรรมไหม
ไม่ได้เข้าหรอครับ
แนะนำเลยเข้ารางวัลที่1ครับผมปลาไซส์ใหญ่สุด ได้พักแพสามน้าครับฟรี1 วัน 1 คืนนะผมแนะนำให้เข้าร่วมกิจกรรมเถอะวันนี้นะ
ครับผมทีมงานตีทิ้งตีขว้าง
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณนะฟ้าขอบคุณครับผมไปครับเดี๋ยวไปกันต่อครับผมหนึ่งในสมาชิกเหมือนกันมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ๋อสระบุรีครับ
สระบุรีอ๋อเป็นอยู่ในขวาสระบุรีเหมือนกันแล้วน้าเชษรู้ได้ไงว่าทีมงานตีทิ้งตีขว้างเขาจัดงานวันนี้ครับผมเนี่ย
อ่าใช่ครับ ใช่ อ๋อก็ได้เห็นน้าเอ๋โพสต์ใน Facebook ครับอยาก
เลยมาร่วมกิจกรรมนี้
ใช่อยากร่วมด้วยครับก็เลยมา
แล้วหวังรางวัลที่1ไหม
ก็แล้วแต่ดวงนี่ครับ
รู้ไหมรางวัลที่1คืออะไร
<laughs> ยังไม่รู้เลยครับ
โอ้ยกรุงเทพเชียงใหม่ครับ
โอ้โหคงไม่ไปไกลครับ
<laughs> อันนี้มาด้วยกันเหรอครับผม
<laughs> มาด้วยกันครับ
ครับผมนี่ชื่อน้าอะไรครับผม
ทิปค่ะ
น้าทิพย์นะครับผมก็มาตกปลาด้วยอ๋อให้ผู้หญิงตกปลาเฟี้ยวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เจ๋งครับเจ๋งผู้หญิงตกปลาน้าทิพย์วันนี้อยากได้ปลาอะไร
ก็อยากได้ปากกาตัวใหญ่ๆอ่ะ
ปลากาตัวใหญ่เดี๋ยวเชิญน้าทิพย์ตรงนี้ครับผม
อ๋อค่ะ
น้าทิพย์อยากได้ปลากาตัวใหญ่นะครับผมวันนี้ใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อล้ำระเบิดค่ะ
หวังปลากา
ค่ะ
ตัวใหญ่เลย
อ่า
ทีเดียวปิดจ็อบ
ใช่
สักพักพวกได้ยี่สก10 โลจบกันนะครับผม
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดูนี่เดี๋ยวลองดูคือเขารู้นะครับเขาจะเอามารางวัลที่1ครับนี่คุณลุงชื่ออะไรครับผม
ประเติดครับครับผม
ลุงสดมาตกปลาไหม
เพิ่งมาครับ
อ๋อคือมาร่วมดูเป็นกำลังใจ
ร่วมครับครับ
ใจลึกๆเราเนี่ยขนาดเราเป็นกองเชียร์เราอยากได้ปลาอะไร ปลาซิวปลาสร้อย
แบบที่ หลายอย่างครับ
รางวัลปลาเล็กไม่มีนะครับอ๋อหลาย
ครับ หลายอย่างครับ
อ๋อนั่นแหละครับผมหนึ่งในจำนวนผู้มาเข้าร่วมกิจกรรมวันนี้ครับถึงแม้ว่าจะไม่เยอะนะหรือไม่ทราบรางวัลอะไรก็แล้วแต่แต่ก็มีใจมาครับวันนี้นะ
ภูมิใจมากเลยครับ
อ๋อครับผมก็แล้วทราบไหมว่าเขามีอาหารอยู่ตรงนู้นด้วย
มีครับ
นะน้ำดื่มน้ำแข็งยังไงขอบคุณน้ามากครับผมขอบคุณมา3 คนขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอให้มันหมานเองครับผมครับผมแล้วก็มาอีกหนึ่งหมายครับผมที่มีน้าอยู่เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้ากันสวัสดีครับน้าครับผมน้าชื่อน้าอะไรครับผม
จ่ายุทธครับ
นายุทธทราบไหมครับว่าวันนี้กลุ่มทีมงานตีทิ้งตีขว้างเขาจัดกิจกรรมกัน
อ๋อเมื่อวานมีพี่คนหนึ่งเขาบอกอยู่ครับ
ผมแนะนำถ้ายังไงถ้ายังไม่เข้าร่วมกิจกรรมก็เข้าซะแล้วถ้าได้ปลาไซ
ครับ
ผมแนะนำไม่ถือปลาเลยไปนู่นเลยตรงรถกระบะคันทองนู้นเต็นท์ม่วง
อ๋อ ครับครับ
ผมไม่รู้แหละตอนนี้จะลงทะเบียนหรือไม่มีการลงทะเบียนครับผมแต่ขอให้ทราบว่ามีกิจกรรมนี้
ครับ
ครับผมถ้าได้ปลานะ
ครับครับ
แล้วก็มีอาหารน้ำดื่มนะครับผมพร้อมด้วยวันนี้
อืม ครับ
ถ้ายังไงก็เชิญนายุทธครับผมเข้าร่วมไปทานอาหารได้นู่นนี่นั่นได้
ครับ อ๋อครับ ครับครับ
พี่น้องกันทั้งนั้น
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
สดๆครับสดๆครับ นี่ครับน้าไอซ์ครับผมโชว์ของนะครับเหยื่อน้าไอซ์ครับผม
จะว่าวโชว์เขาว่าเลย
เป็นหนึ่งในบรรยากาศของกิจกรรมวันนี้ครับเดี๋ยวดูครับ มีไซส์ครับ ไซส์4 นิ้วครับผมได้ครับชูเพื่อความสวยงามนี่ครับน้าไอซ์ครับผมโอ้โหแจ๋วครับแจ๋วอุ้ยนี่ครับหลุดโชว์เลยเป็นไงล่ะหลุดโชว์ต่อหน้ากล้องเลยครับไม่รู้จะทำอะไรหัวเราะแก้เขินครับผมไปหนึ่งที
เป็นเรื่องปกติหลุดบ่อย
เป็นเรื่องปกติของนักตกปลาครับไม่ต้องไปซีเรียสไปเครียดอะไรกับมันขนาดนั้นใช่ไหมครับนะ นะครับผม เรามาซึมซับบรรยากาศด้วยครับนอกเหนือจากการตกปลาแล้วเจอน้าๆกันก็ทักทายกันครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะ ในการตกปลากันไป ครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะนะครับที่อยากจะทราบนะว่าอาหารของกิจกรรมวันนี้ครับผมนะที่นาๆได้มาสนับสนุนกันครับมีอะไรบ้างนะไปดูหูน่ากินทั้งนั้นเลย นี่ครับ basic แต่อร่อยครับผมนี่
น้ำแข็งมีน้ำแข็งหมดไปยังอ่ะน้ำแข็งถังนู้นก็ยังมีอยู่นะ
หมูปิ้ง
ได้เอ๋ว่า
น้ำเต้าหู้ครับผม
น้ำแข็งมันยังไม่มา
นะอันนี้ของรางวัลครับ ส่วนรางวัลที่1ครับแพร3นะครับ1วัน1คืนผมไม่สามารถยกมาวางบนโต๊ะนี้ได้นะครับผมให้รู้กัน
ไปดูกันนะ
ครับผมตอนนี้ก็มีน้าอีกท่านหนึ่งครับผมนะที่อยู่ในวงการเหมือนกันครับผมนะแล้วก็ทำเหยื่อทำสารพัดที่จะทำครับผมนะมางานนี้ด้วยครับผมทำทุกอย่างที่ได้เงินครับว่างั้นเลยทีเดียว
เออ
ไปครับมาพบกับน้าธงครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับผม
บ ก่อนอื่นเรามารู้จักกลุ่มทีมงานตีทิ้งตีขว้างได้ยังไงครับเนี่ย
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสัก 4-5 เดือนที่แล้วเนี่ยผมมาตกปลาที่ เขื่อนป่าสัก
ครับ
แล้วมาเจอน้านบก็สนิทกันโดยที่แบบไม่มั่นใจว่าพรหมลิขิตหรืออะไรก็แล้วแต่น้านบเนี่ยเขามีกลุ่มของเขาอยู่แล้วประมาณ 3-4 คนนะครับก็เป็นอาวุโสในกลุ่มนะครับเขาก็ดึงผมเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยก็เลย
ครับ ครับผม ครับผม
ก็เข้ามาอยู่รวมกลุ่มเขาแล้วพอดีลุงชัยกับน้าเอ๋กับน้านบเขาก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาตีทิ้งกว้างก็เลยได้มาสัมผัสจริงๆมาอยู่กับเขาจริงๆ ผมบอกได้เลยว่า หาได้น้อยมากครับมิตรภาพกับนักตกปลาจริงๆนะครับ
แล้วน้าธง นำผลิตภัณฑ์อะไรมาครับวันนี้
อ๋อจริงๆแล้วผมมีผลิตภัณฑ์น้ำหมักลูกยอครับ อันนี้ก็ทำขึ้นมาเองก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลาเกล็ดต่างๆนะครับปลาเกล็ดต่างๆก็เป็นพวกปลานิลพวกปลาตะเพียนปลากระมังปลายี่สกนวลจันทร์อะไรประมาณนี้นะครับ
วิธีใช้นะครับใช้ยังไง
วิธีใช้ก็ผสมลำ1 โลขนมปัง1 โลแล้วก็ไอ้นี่1 ขวดผสมให้เข้ากันจะให้มันหมานหน่อยก็หมักทิ้งไว้สักคืนนึงอย่างพรุ่งนี้ไปตกก็หมักคืนไว้คืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็ตกได้เลยนะครับ
ตีทิ้งตีขว้างได้ตามสบายใจเลย
แน่นอนครับตีทิ้งตีขว้างได้เลยถ้าขว้างดีๆก็อาจจะเข้าปากเลยครับผม <laughs> อีกอย่างหนึ่งผมทำช่อง YouTube เกี่ยวกับตกปลาโดยตรงนะครับก็ช่องดิ้นตูม Fishing Channel ครับผมยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผม
ใช้คู่กันนะครับใช้คู่กันนี่ปลากินอย่างดีเลยนะครับเนี่ย
อ้าวนี่ ใช้คู่กันครับรับรองครับ
ต้องลองนะฮะต้องลองใช้คู่
ปลานี่กระเจิงครับผม
ถูกต้องครับ
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของนายเยสยืนเยอร์ครับผม
นี่ครับผม
ฝากด้วยฝากด้วย
ยอดครับ2ผลิตภัณฑ์นี้ครับผมขอบคุณมากๆครับที่มาร่วม
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
กิจกรรมผมครับขอบคุณครับอะไรผมครับ
มากครับนายครับ
ครับผมน้าต้นครับน้าต้นทราบได้ยังไงว่าที่นี่จัดกิจกรรมครับผม
อ๋อผมพอดีผมเข้ากลุ่มครับผม
อ๋ออยู่ในกลุ่มตีทิ้งตีขว้างอยู่แล้ว
ครับผม
อ๋อก็เลยมาร่วมกิจกรรมแล้ววันนี้อยากได้ปลาอะไรเป็นพิเศษ
ครับ ผมได้มาแล้ว <laughs> 3 ตัวกำมัง
กระมังอ๋อปลากระมังนะครับผมก็เป็นปลาเจ้าถิ่นนะครับเป็นปลารับแขกที่นี่เลย
กา ครับผม
โอ้โหแล้วหวังที่หนึ่งไหมวันนี้ กรุงเทพเชียงใหม่ไม่ไปแล้วขอแพ้สามน้าพอนะ 1คืน1 วัน
ไม่ไปแล้ว <laughs> อยู่นี่พอ <laughs> ครับผม
ครับผมนะยังไงก็ขอบคุณนะต้นมากครับที่มาร่วมกิจกรรมขอบคุณครับสวัสดีครับผมไอมหานายศครับผมก็นะแจก
ครับผม
มาแจกเลยครับแจกสายเปย์สายเปย์ครับผม
ครับผมแจกอย่างเดียว ไม่ตกปลาก็แจกครับผมไม่แจกอย่างเดียวคือเงิน
ก็เหยื่อตกปลาริมสระนะครับ35 บาทนะครับผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับฝากด้วยนะครับตอนนี้จะมีจำหน่ายในเขตพื้นที่สระบุรีแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีจำหน่ายที่ไหนเดี๋ยวทางเพจจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอขอบคุณนะเย็ดมากครับผมขอขอบคุณนะที่มาร่วมกิจกรรมด้วยครับขอบคุณครับผม โอ้โหโทฟี่แน่ๆครับประจำวันโอ้โห ตะโกกยักษ์ครับผมโอ้โหชูครับชู
ต้องมาแล้วเนี่ย
มาแล้วครับตะโกกใหญ่ครับ
เอามันเกี่ยวอะไร
หนึ่งในทีมงานครับวันนี้
4
โทฟี่ตัวนี้ตัวกิโลครับเนี่ย
โล6
นี่ครับชมหน้าผู้เอาโทฟี่ตัวนี้ขึ้นมาครับเยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลว่าค่าจะมีใครใหญ่กว่านี้หรือเปล่าหรือว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ได้รางวัลที่หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม
โกกยักษ์ตะโกกยักษ์
นะไอ้ครับผมโอ้โหชุดสุดท้ายครับฝั่งนู้นเลยครับผมสุดยอดครับโอ้โหแซงกำมังผมไปแล้ว
นาไอ แซงกำมังไว้แล้ว
เป็นไงครับนายเอก
ก็
ผลงาน
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเงียบๆได้
เหรอตอนนี้ปลาไซส์ตัวเองอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับตอนนี้คิดว่า
น่าจะที่สามครับ
ที่3ครับผมเป็นตะเพี
เป็นตะเพียนครับผม
ยนยักษ์นะครับผมโอ้ใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวนะน้ำหนักเท่าไหร่ครับผม
3.7
3.7นะครับผมโอ้โหก็นี่ที่3นะครับนายเยศครับนายเยศขอดูปลารวมนายเยศนะครับผมเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับผมมาตามมา
วันนี้ ก็มีตะโกกไซส์สวยเลยครับตัวหนึ่งเนาะ
ครับผมมีตะโกกไซส์สวยแล้วก็เป็นปลากระมังนะครับปลากระมังปลาสร้อยนกเขา
อ๋อ โอ้ไซส์โอ้อร่อยครับกินกับส้มตำก็ได้นี่ตะโกกอุ้ย
ทอดเกมเรา จัดเลยไหมเย็นนี้จัดเลยไหม
<laughs> โอ้ สุดยอดครับนายเยศขอบคุณนายเยศที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ น้าชื่อน้าอะไรครับผม
ไอซ์ครับ
น้าไอ้นะครับผมโฉมหน้าของคนนั้นได้รางวัลที่1นะครับผมก็เป็นบุคคลนอกสมาชิกแต่ว่าก็มาร่วมสนุกกันนะครับผมเป็นไงบ้างครับน้าไอ้วันนี้
ก็ดีใจครับได้มิตรภาพ ดีๆกับพี่ๆไป
อ๋อครับผมเป็นปลาตะโกกโอ้
ครับผม ตะกกโลหก
โล6นะครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็นี่ครับผู้สนับสนุนหลักของเรา
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับนายเยสก็รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทีมงานตีทิ้งตีขว้างนะครับให้โอกาสนายเยสได้มาร่วมทริปกิจกรรมในครั้งนี้นะครับโอกาสหน้านายเยสหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มาร่วมทริปกับทีมงานตีทิ้งตีขว้างอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทีมงานตีทิ้งตีขว้างนะครับประสบผลสำเร็จในการทำกิจกรรมนะครับแล้วนายเยสก็จะร่วมอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายนี้นะครับนายเยสก็ฝากขอบคุณทีมงานแล้วกันนะครับผมครับผมครับ
ครับผม เป็นไงครับนี่วันนี้
ฟังแล้วน้ำซึ้งครับน้ำตาจะไหล
<laughs> ยังไงขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกๆคนครับผมครับเจอโอกาสหน้าสวัสดีครับผม เป็นยังไงครับนายเอกกิจกรรมวันนี้สนุกไหมครับผม
ก็สนุกครับผมขอบคุณกิจกรรมดีๆครับผมกลุ่มของตีทิ้งตีขว้างนะครับที่มีกิจกรรมอย่างนี้
อ๋อครับผมครั้งหน้าถ้าจัดอีกจะมาอีกไหมครับผม
มาแน่นอนครับ
มาแน่นอนโอเคครับขอบคุณนายเอกมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ก็ของผมนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะก็จะมีปลากดครับผมนะแล้วก็กระมังครับตะโกกนะกระมัง2ตัวไซส์สวยเลย 4-5 แต้ม6แต้มครับพอเอาตัวรอดได้นะส่วนกิจกรรมวันนี้ก็สนุกมากนะครับผมเดี๋ยวไงถ้ามีกิจกรรมนี้อีกผมจะพาเพื่อนๆนะมาชมอีกครับผมนะมาติดตามกันมาดูที่ว่าเขาจะจัดกิจกรรมอะไรข้างหน้าคอยติดตามชมกันด้วยครับผมตีทิ้งตีขว้าง Fishing Simply ครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ